อืมฮัลโหลครับนะ อันนี้จะมาสอนอะไรอะไรวะ ทำการหาเซิร์ฟเซิร์ฟที่ไม่ ping สำหรับคนที่ล่าค่าหัวในโลกสองนะ คืออันเนี้ยไปเอามาจาก YouTube อีกทีหนึ่ง ไม่ดิเอามาจาก TikTok อีกทีหนึ่งนะ คือจะมาสอนคนที่ไม่รู้นะ กดตัวนี้ไปหนึ่งที แล้วพิมพ์ตรงนี้ครับว่า S I N อ่ะ สิงคโปร์นี่แหละ S I N G นี่แหละอ่ะ <coughs> กดเข้าไป มันจะมีเซิร์ฟอยู่ประมาณก็หลายพันเซิร์ฟอยู่แหละ ให้ไปล่าค่าหัวนะ ก็กดจอยไป มันจะมีบางเซิร์ฟที่ ping นะ เนี่ย อันนี้ อันนี้เซิร์ฟเต็ม เนี่ย อันนี้เซิร์ฟเต็ม ลองหาหาไปมันจะมีเซิร์ฟไม่เต็มอยู่บางเซิร์ฟอ่ะ ส่วนมากมันจะเป็นเซิร์ฟไม่ ping นะ คอยดูเดี๋ยว อันนั้นให้ แล้วเข้าไปให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะ ping มันจะ ping ประมาณร้อย ร้อย ร้อย ประมาณร้อยหก ไม่ดิ ประมาณร้อยหนึ่งหกสิบอ่ะ ประมาณหกสิบถึงหนึ่งร้อยอ่ะ ประมาณนั้นแหละ โอเคครับ ไปแล้วครับ